อันนี้คือไม่ใช่ไก่ทอดนะครับ อันนี้คือแบบไก่ย่างเมื่อกี้ผมอธิบาย ไก่ย่างอันนี้ก็คือรสชาติไหม้นิดนึงก็อร่อยนะพริกสดโจโจก็ใส่ไปเลย ว้าว
ชิมยัง
ชิมแล้วครับ
ว้าวไหม
ว้าวสองรอบแล้ว ไม่กินกับเส้นหน่อยนะครับเส้นอะไรนะ
อาหารเกาหลีอะไรเนี่ย ผสมผสาน ฟิวชั่นเลย
สวัสดีครับผมยุนนะครับ วันนี้นะครับผมจะทำไก่ย่างเกาหลีให้ดูนะครับ ทุกคนชอบไก่ทอดเกาหลีใช่ไหมครับ ผมคิดว่าหลายๆคนยังไม่รู้จักไก่ย่างเกาหลีนะ ไก่ย่างเกาหลีก็อร่อยเหมือนกันนะครับ ผมก็ชอบไก่ย่างอีโฮจิโคบะนะครับทุกคน ไก่ย่างแบบน้ำจิ้มแดงๆหวานด้วยเค็มด้วยเผ็ดด้วยแบบมีไก่ด้วยมีตกด้วยอะไรเงี้ย ปกติไก่ทอดอะไม่กินกับข้าวใช่ไหมครับ แต่ว่าไก่ย่างอันเนี้ยต้องกินกับข้าว โอ้ยน้ำลายเกิดอ่ะนี่อันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือไม่ใช่ไก่ทอดนะครับ อันนี้คือแบบไก่ย่างเมื่อกี้ผมอธิบายอดทนไม่ไหวแล้วรีบไปทำกินดีกว่า โอ้โหทุกคน ตอนนี้โซมาตัดวิดีโออยู่นะครับ ตัดวิดีโอให้แบบจริงจังตอนแรกนะครับทุกคนต้องต้มไก่ก่อนนะครับ ต้มอย่างเดียวแบบเหม็นใช่ไหมครับ ผมก็ใส่อย่างนี้นะพริกไทยเม็ด
โอ้โหกะละมังใหม่นึกว่าที่อาบน้ำเด็ก
เราซื้อมานะ เพราะว่ากะละมังเป็นไม่พอใช่ไหมทุกคนช่วงนี้คุณภาพคลิปของเราเป็นยังไงบ้างครับส้มตาดาดีขึ้นไหมครับ
อันไหนที่เป็นเขาไม่สวยใช่ไหมเขาตัดของเขาทิ้งหมดเลยอาจจะพูดเรื่องที่สำคัญเขาก็ตัดทิ้งเลยไม่สวยถ้าเดินสวยๆอ่ะเขาก็เอาไว้
เฮ้ย ไม่พูดอะไรก็เอาไว้ใช่ไหม
<laughs> ใช่
เนี่ยพริกไทยเม็ดนะ
โอ
ต้มให้แบบเฉยๆก็นั่นน่ะสิวันนี้ไก่ก็เยอะไง
้ อันนี้กระทะใหญ่มากเลยเนี่ย อร่อยชัวร์ปะเนี่ย
ชัวร์ต้มไว้ก่อนใช่ไหมครับผมก็ทำอันนี้นะน้ำโซดาวันนี้เขาต้องตวงหน่อยนะ ถ้าไม่ตวงเขาก็ไม่รู้ว่าพริกป่นเกาหลี20 กรัมนะจ๊ะ
เราสำหรับปรุงอาหารจ้า
เราชิน20นะ ซีอิ๊วญี่ปุ่น
ไม่ใช่ซอสถั่วเหลือง
ซอสถั่วเหลืองแต่ว่าซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับ60นะ ว้าวน้ำเชื่อม10 กรัม
ปูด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 
ซอสมะเขือเทศ35นะครับทุกคน ซอสหอยนางรม20นะ
คนไทยก็ทำได้เพราะว่าวัตถุดิบ ใช้ที่ไทย
ก็ใช่ไงเขาก็พยายามใช้วัตถุดิบของไทยอยู่ไงใครๆก็ทำได้ไงไฮไลท์คืออะไรรู้ปะ
อะไรจ๊ะ
จ้าจัน
ซุปรสไก่ก้อน
หนึ่งก้อนปุ๊บ จบแล้วใส่พริกไทยดำนิดๆก็ดีนะครับประมาณนี้ปุ๊บ
ใส่พอประมาณนึง
แต่รู้สึกเป็นเมาเพราะว่าอะไรรู้ปะเรายังอยู่นี่เหมือนเดิมอ่ะต้องพักก่อนเดี๋ยวค่อยอร่อยขึ้นอ่ะตอนนี้แบบอร่อยแค่ 50% อ่ะ
ชอบไหมอันใหญ่เนี้ย
ชอบมากแบบไม่สนใจอะไรกันเลยก็ได้นะ หมกกับเรานั่นแหละ
เหมาะกับเธอไม่ใช่กับเราอ่ะ
เขาทำอันนี้ให้ดูอ่ะสลัดสไตล์แบบเกาหลีไง
อ่าได้จ้ะ
ทุกคนเคยกินไก่ย่างหรือว่าไก่ทอดที่ร้านอาหารเกาหลีไหมครับปกติให้แบบเส้นหลอดด้วยนะร้านอาหารบางทีให้หัวไชเท้าดองนะแต่ว่าร้านอาหารบางทีให้แบบเส้นหลอดหัวกะหล่ำปีนะวันนี้เราจะทำเส้นหลอดหัวกะหล่ำปีกัน รู้สึกว่าเธอมันโชคดีมากนะเพราะว่าไม่ต้องใจเท่าไหร่ก็กินอาหารเกาหลีที่บ้านได้ไงปกติเธอแบบชอบกินอาหารเกาหลีมากๆใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่มีอาหารเกาหลีแบบกินข้าวไม่ได้อย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่เลยไม่ใช่เลยเขาเป็นคนไม่ค่อยชอบกินอาหารเกาหลี
เอาไหมเธอ <laughs> ปกติเธอชอบกินอาหารเกาหลีมากๆใช่ไหม
เออ
ไม่เดี๋ยวอ่ะ
แครอท
เอาไหมไม่เอาก็เขาไม่หั่นให้นะ
มันทำให้น้ำหวานนะ
แต่วันนี้ไม่ใช่น้ำนะ
มันต้องเป็นเล็กๆเหรอคะ
ถ้าเล็กๆก็เคี้ยวง่ายไง ตัวนี้ใส่น้ำตาล2ช้อนนะ1
ปกติเธอไม่กินน้ำตาลไม่ใช่เหรอ
อันนี้ก็ต้องหวานหน่อยจะอร่อยนะแล้วก็รสชาติต้องเปรี้ยวใช่ไหมอันนี้4ช้อนน้ำส้มสายชู1 2โอเค แล้วก็น้ำเชื่อม1ช้อนทำไมวันนี้ใช้น้ำเชื่อมเยอะจัง แล้วก็สุดท้ายอันนี้นะ
มายองเน
มายองอันนี้ประมาณ6ช้อนนะแต่ว่าน่าจะไม่พออ่ะ ขอลอง สู้ๆเรียกว่าอะไรนะภาษาไทย
มายองเนสค่ะ
มายองเหรอพูดมายองเนมันพูดน่ารักนะก็เรียกมายองเนสมายองเนจ เปรี้ยวหวานอร่อยอ่ะถ้าใส่มายองเนสอีกนิดนึงน่าจะอร่อยนะครับทุกคน
เธอโยนทิ้งไปแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วอ่ะได้ใช่ไหม
เหลือมันงานนะ
น้ำมันไม่เอา อันนี้คือสำคัญที่สุดนะ เขาจะบอกให้นะ
ทำไมต้องใส่น้ำตาลเยอะจังเลยอ่ะ
ให้แบบคาราเมล เขาดูอันนี้แล้วก็รู้สึกแบบขนมของโบราณเกาหลีอ่ะ
เคยเห็นแล้วน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาลกับเบกกิ้งโซดา
อร่อยเหรอคะไม่เคยกิน
ไม่อร่อยนะแต่ว่าแบบก็โบราณไง
มันมีขายไหม
ไม่มีหน้าโรงเรียนอ่ะคุณลุงแบบทำปังให้ดูสรุปท่าไหลหมีใช่ไหม
อืม
ต้องเอาไม้จิ้มปันมาจึ๊กจึ๊กจึ๊กทำให้แบบสวยต้องใช่ไหม
อืมสวย
สวยใช่ไหมให้เทมหนึ่งอ่ะคุณลุงดูก่อนถ้าคนนี้เก่งใช่ไหมอยู่ตรงตัวปังแบบปังเลยจะได้แบบหักปุ๊บ
อืม <laughs>
แล้วก็ลุงบอกว่าขอโทษอะไรอย่างเงี้ย
ได้แล้วคาราเมล
ได้ใช่ไหม ทำแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ปะทำให้รสชาติแบบไหม้นิดนึงไงไก่ย่างอันนี้ก็คือรสชาติไหม้นิดนึงก็อร่อยนะ อันนี้ต้องตัดก่อนนะชิ้นเนี่ย
มันจะตัดได้ยังไงอะคะมันมีกระดูกนะ
ตัดที่แบบตัดง่ายๆก่อน เมื่อกี้เราต้มใช่ไหมครับทุกคนแต่ว่าไม่ใช่ต้มให้แบบสุก 100% นะ ให้หมดเลยตรงนี้ไง น้ำตาลน้อยลงปะ
อันนี้มันเป็นน้ำไก่ด้วยนะจะไม่ใช่น้ำตาลอย่างเดียว
เดี๋ยวใส่กระเทียมก่อน ต้นหอมอันนี้ใส่เยอะๆก็อร่อยนะจ๊ะ
ว่าเขาทำอาหารให้เธอกินบ้างไหม
เธอทำให้หน่อยจริงๆเธออยากมีลูกใช่ไหมถ้ามีลูกแล้วก็ลูกอยากกินแบบอันนี้อันนู้นอันนั้นนะเธอทำยังไงอะ
พ่อทำเก่ง
ดีนะเธอไม่บอกว่าไปซื้อกิน
เธอต่อไปเธอก็ทำอะไรรู้ป่ะช่อง channel อะไรป่ะอาหารดิ
ว่า ไม่ อาหารเด็กไม่เอาไม่เอาต้นหอมก็ใส่ พริกสดโจโจก็ใส่ไปเลย แล้วก็ใส่น้ำมันนิดนึง
ซอส XO
ทำไมต้อง XO อ่ะ
ไม่มีชื่อไงโอ้เธอมีตับกกีอีกเหรอ
ตอก
วันนี้จะกินหมดไหมเนี่ยเธอ
หมด
มันเยอะมากนะ
ตอกต้องมีถ้าไม่มีตอกมันไม่อร่อยนี่ ปึ๊บ
มีต๊อกไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้ง
จริงเหรอ
เออต๊อกก็เหมือนข้าวอ่ะมันจะกินข้าวอีกเหรอ
ไม่กินก็ได้
ไม่เหรอ
ทุกคนหน้าตาก็พันนะครับปกติผมก็สั่งไก่ย่างที่เกาหลีหน้าตาแบบนี้เหมือนกันดูตอกดิ
อือหือ
ตอนนิ่มมากเลยอ่ะ ทุกคนจริงๆอยากกินไก่ย่างแบบสไตล์เกาหลีใช่ไหมครับตามสูตรอันนี้ไปเลยนะครับมันรสชาติโอเคมากเลยอ่ะ แม่กินไก่ย่างเกาหลีกัน
ไก่บอนชอนละ
ไม่ใช่บนชนนะครับบนชนคือไก่ทอดอันนี้คือไก่ย่าง
ด้วย
น่ากินจังกินกับข้าวหรือเปล่าเนี่ย
กินข้าวครับว้าว
ชิมยัง
ชิมแล้วครับ
ว้าวไหม
ว้าวสองรอบแล้ว
ยูนมีคนคอมเมนต์ว่ายูนมือสั่นนะอาจจะต้องไปหาหมอนะ
ไม่เกี่ยวผมก็มือสั่นมา30 ปีแล้ว
ได้อ่านปะ
ไม่ได้อ่าน
จริงๆอ่ะพริกสดเยอะอย่างนี้จะอร่อยนะครับเผ็ดด้วยเค็มด้วยหวานด้วยอะไรเงี้ย
เยอะนะเนี่ยวันเนี้ย
เยอะมากอ่ะ
มื้ออะไรเนี่ยมื้อเย็น นี่เขาเรียกอะไร
แม่พูดหน่อยครับชิโคบะ
ชิโคบะ
อันนี้คืออีโฮ
เอางี้ละกัน ว้าว
อีกแล้วว้าว ไก่ย่างว้าวเผ็ดไหมครับวันนี้ผมก็ใส่แบบพริกกี่เม็ดอ่ะน่าจะ20
เหรอ
กว่าเม็ดนะ
ก็ดีรสเผ็ดจัดๆก็ดีเผ็ดเผ็ด
แม่กินกับเส้นหน่อยนะครับเส้นอะไรนะ
อาหารเกาหลีอะไรเนี่ย ผสมผสาน ฟิวชั่นนะ เขากินกับข้าวอ่ะ
ถ้ายี่ห้อนี้ต้องกินกับข้าวรสจัดจัดอ่ะเดี๋ยวส้มกับผมมาพยายามแบบท่องเที่ยวเก่งนะครับช่วงนี้นะ
ไอ้รีวิวที่ไปแคมปิ้งก็ดีนะอันนี้เราไปเที่ยวเฉยๆใช่ไหมหรือเขาจ้างอ่ะไม่จ้างโอ้โหแต่พูดไอ้ส้มพูดเหมือนจ้างเลย
ถ้าผมไปคนเดียวนะ ไม่พูดอะไรเลย
อ้าวถ้าไม่พูดจะรู้ได้ไงว่ามันดียังไง
เออ
เขาก็พูดไม่เป็นไงอธิบายไม่เก่ง
คอมเมนต์ยังบอกเลยบอกว่าพูดซะอยากไปเลย
แล้วร้านอาหารที่อร่อยอร่อยก็เยอะนะ
สวยๆก็เยอะไปทางโพธารามก็เยอะลอง
ทำให้ท่องเที่ยวที่ลาลีเก่งก่อนเดี๋ยวค่อยไปต่างจังหวัดดีกว่า
ก็มันเป็นคนไทยไงมันก็จะรู้ว่าที่เที่ยวตรงไหนเก่งอ่ะนี่จะบอกให้นะเดี๋ยวโควิดซาซาสักเดือนสองเดือนนะไปเที่ยวแคมปิ้งกับส้มที่เมืองกาญนะ
อืม
สุดยอดอุทยานแห่งชาติไทรโยคสวยมาก
ใช่ใช่ ตอนโควิดจบอ่ะตั้งใจไป
แต่ช่วงนี้ไปได้ในราชบุรีอ่ะ
ส่วนแม่ก่อนไหม
ส่วนนี้ไม่ดีไปกลางส่วนบรรพกุลเลย ไกลหน่อย
ผมก็มีฝันเกี่ยวกับแคมปิ้งนะ
ฝัน
ผมก็ดูแบบไลฟ์กันเกี่ยวกับแคมปิ้งใช่ไหมครับคนต่างชาตินะไปแคมปิ้งที่อื่นแล้วก็เจอคนอื่นใหม่แล้วก็เพื่อนกันได้ด้วยคุยได้ด้วยคุณเอามาจากไหนครับอะไรเงี้ยอ๋อผมเป็นครูครับอะไรงี้ได้ด้วย
ประเทศไทยก็มีกลุ่มแคมปิ้งนะ add เข้าไปสิแล้วก็บอกว่าขอคำแนะนำไปเจอกันที่นั่นกันได้ก็มีเยอะแยะ
มีกรุ๊ปด้วยเหรอครับ
มี
จริงเหรอเดี๋ยววันนี้ กินข้าวเสร็จปุ๊บผมก็รีบไปดูกรุ๊ปดีกว่าน่าจะมีแนะนำเยอะทุกคนวันนี้กิน
มีเยอะมีเยอะ
จิโคบ้าไก่ย่างเกาหลีแบบเสร็จแล้วนะครับกินกับเซลลัดก็อร่อยนะครับเซลัดแบบรสชาติเปรี้ยวๆหวานๆใช่ไหมครับโอเค
เนี่ยกินไปเยอะแล้วนะเหลือประมาณแค่นี้เอง
โอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับอยากให้ผมทำอะไรหรือว่ามีไอเดียใหม่หรือว่าเที่ยวแคมปิ้งที่ไหนดีๆแนะนำให้หน่อยนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ